สวัสดีครับเด็กๆห้อง IEP ของครูนะครับ วันนี้คุณครูลานะครับนักเรียนแต่ว่าเราจะเจอกันในรูปแบบของออนไลน์ก็คือในเรื่องของการหาลิมิตในรูปของค่าสัมบูรณ์ การหาลิมิตในรูปของค่าสัมบูรณ์ยังจำได้อยู่เนาะขอทบทวนก่อนว่าคำว่าลิมิตในรูปของค่าสัมบูรณ์ในที่นี้ ตัวแรก absolute ลบ5ค่าสัมบูรณ์ภาษาอังกฤษเรียกว่า absolute นะครับ absolute 5 ได้ 5 ถูกต้องครับ absolute 12 ได้ 12 absolute ของ 19 ได้ 19 absolute ของ 107 ได้ 107 นะครับ นักเรียนจะเห็นว่ากรณีที่สิ่งที่อยู่ใน absolute เป็นบวกนะครับ absolute x เนี่ย เห็นไหมว่าเวลาเราถอดออกมา ถอด absolute ออกมา มันก็จะได้ตัวที่อยู่ข้างในมันนั่นเอง ก็คือ absolute x จะถอดออกมาได้เป็น x นะครับ ตัวแรก ต่อไปตัวที่ 2 ครับ ถ้าพูดถึง absolute ของลบ3นักเรียนก็รู้ทันทีอยู่แล้วครับว่าได้ 3 absolute ของลบ17 เราก็ได้ออกมาเป็น 17 absolute ของลบ54 เราออกมาเป็น 54 ถูกต้องครับ absolute ของลบ759 ก็ได้ 759 เราจะเห็นว่ากรณีที่ข้างในมันติดลบ กรณีที่ข้างในมันติดลบ เวลาถอด absolute ออกมา มันไม่ติดลบแล้ว ไม่ติดลบแล้วเราทำยังไงถึงไม่ติดลบ มันเสมือนกับว่าเราได้ตัวเดิมแหละ แต่เราเอาลบไปวางไว้ข้างหน้ามัน เพราะตัวนี้มันก็คือความหมายของตัวนี้ก็คือจำนวนที่อยู่ตรงข้ามกับลบ3มันก็คือ 3 ไง หรือพูดง่ายๆว่าลบเจอลบเป็นบวก โอเคที่ครูพูดนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนว่าจำนวนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับลบ17ฝั่งตรงข้ามกับลบ17มันก็คือ 17 หรือเราเขียนแทนด้วยลบของลบ17ไงครับ เพราะฉะนั้นถ้าสิ่งที่อยู่ใน absolute เนี่ยมันติดลบ เราถอดออกมาเราจะต้องได้ตัวตรงข้ามของมันก็คือลบ x ครับ โอเคเนาะ เราก็เลยสรุปเป็นกรณีบอกว่าถ้า absolute x มากกว่า 0 มากกว่าเท่ากับ 0 ถอดออกมาจะได้ x แต่ถ้าเกิด absolute x น้อยกว่า 0 ถอดออกมาจะต้องได้ลบ x ครับ เคลียร์นะ อันนี้คือกรณีที่เราไม่รู้ว่า absolute x มันเป็นอะไร อย่างเช่นกรณีนี้ก็เหมือนกันครับ เราไม่รู้ เราใช้คำนี้เลยนะ เราไม่รู้ว่า x ลบ5เนี่ยเป็นอะไร เราก็บอกว่าอ่ะ มันจะได้ x ลบ5ก็ต่อเมื่อตอนไหน ตอนที่ x ลบ5ต้องมากกว่าเท่ากับ 0 หรือพูดง่ายๆว่า x ลบ5ต้องเป็นบวกครับ ถ้าเมื่อไหร่ตัวนี้เป็นบวก โอเค ได้ตัวเดิม แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ ตัวนี้เป็นลบ ก็คือ x ลบ5น้อยกว่า0ถ้า x ลบ5น้อยกว่า0ถอดออกมาครับ จะต้องได้ลบวงเล็บ x ลบ5นะครับ หรือเราจะเขียนต่ออีกนิดนึงครับ ขยับตัวให้เสร็จเรียบร้อย ตรงนี้ได้ลบวงเล็บ x ลบ5ครูปล่อยติดไว้แบบนี้นะ แต่ครูมาบอกว่าครูขอขยับตัวนี้ครับ ขยับตัวนี้ได้อะไร จากลบ5ย้ายมาเป็นบวก5ได้ออกมากลายเป็น x ต้องมากกว่าเท่ากับ5ตัวนี้ออกมาได้กลายเป็น x ต้องน้อยกว่า5แบบนี้ครับ โอเคไหม เราฝึกการถอด absolute นะครับ กรณีที่เราไม่รู้เราก็ต้องแบ่งเป็น2กรณีไปอ่ะมาดูข้อนี้ครับ เหมือนเดิม รู้ไหม อะไรรู้อะไรครับครู รู้หรือไม่ว่าตัวเนี้ยที่อยู่ในแอปเนี่ยเป็นบวกหรือเป็นลบ ก็ไม่รู้เนาะ ก็บอกว่าไม่รู้ ถ้าไม่รู้เราทำยังไงครับ เราก็บอกว่าได้ เราถอดออกมาได้ x บวก1ส่วนด้วย x บวก1ถ้า x บวก1ก็คือตัวที่อยู่ในแอปเนี่ยครับ ถ้าตัวที่อยู่ในแอปมากกว่า0มากกว่าเท่ากับ0แต่ถ้าตัวที่อยู่ในแอป ก็คือ x บวก1น้อยกว่า0เราจะต้องได้เนี่ยครับตัวอยู่ในแอปเนี่ยครับ เราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรไงเราก็เลยต้องแยก2กรณี เราจะต้องได้ ลบวงเล็บ x บวก1ส่วนด้วย x บวก1บางคนก็เห็นละคู่ขามันตัดกันค่ะได้1ใช่ครับ ตัวนี้ก็ตัดกันได้ออกมากลายเป็นลบ1ใช่ครับ เขาถามหาลิมิตของ f(x) อ่ะเดี๋ยวก่อนเนาะก่อนจะไป step ต่อไป เราเอามาเขียนเส้นจำนวนดูก่อนสิ ตัวนี้ถ้าเราเขียนต่อเราจะได้ว่า x ต้องมากกว่าเท่ากับลบ1ตัวนี้ถ้าเราเขียนต่อเราจะได้ x น้อยกว่าลบ1แสดงว่าจุดที่มันทำให้เกิดการแบ่งอยู่ที่ลบ1ครับ x มากกว่าเท่ากับลบ1ปืดทึบลากไปทางขวา จะได้ว่า f(x) ออกมาเป็น1แต่ถ้าเกิด x น้อยกว่าลบ1เราจะได้ว่า f(x) จะต้องเท่ากับลบ1นะครับ เพราะฉะนั้นอันแรกเลยครับ อันแรกเลย ขอไฮไลท์แบ่งสีก่อน อันนี้ได้1เนาะ ได้1คืออยู่ฝั่งนี้ ได้ลบ1 คืออยู่ฝั่งนี้ ลิมิตของ absolute x บวก 1 ส่วนด้วย x บวก 1 เมื่อ x เข้าใกล้ลบ 1 ด้านลบ เข้าใกล้ลบ 1 ด้านลบ ฝั่งไหนครับลบ 1 ด้านลบ ตอบในใจว่าฝั่งซ้าย เพราะฉะนั้นสีอะไรแน่ๆ สีเหลือง สีเหลืองได้อะไร ได้ลบ 1 ออกมากลายเป็นลิมิตของลบ 1 x เข้าใกล้ลบ 1 ด้านลบ อะไรครับเนี่ย เธอจะเข้าใกล้อะไรก็ช่าง เธอจะเข้าใกล้อะไรก็ช่าง ฉันยืนรออยู่ที่ลบ 1 หรือพูดง่ายๆครับ ลิมิตของค่าคงที่ย่อมได้ค่าคงที่ครับ ต่อแล้วนะ ตัวต่อไปครับ ลิมิตของ absolute x บวก 1 ส่วนด้วย x บวก 1 เมื่อ x เข้าใกล้ลบ 1 ด้านบวก เข้าใกล้ลบ 1 ด้านบวกคือด้านขวายังไงก็สีเขียว เพราะฉะนั้นครับเราก็เลยได้ออกมากลายเป็นลิมิตของ 1 x เข้าใกล้ลบ 1 ด้านบวก ออกมาได้กลายเป็น 1 นะครับ เพราะฉะนั้นครูถามครับ ด้านซ้ายมือเป็นลบ 1 ด้านขวามือเป็น 1 เอามือขึ้นมาสองข้างนะ จินตนาการนะครับ แล้วถามว่าสองข้างมันเท่ากันไหมคำตอบคือ จิ้มที่หน้าเราก็ไม่เท่ากัน พอไม่เท่ากันเราก็เลยตอบว่าข้อนี้ตอบว่าอะไรนะ ตอบว่าอะไรครับ ตอบว่าลิมิตคือไม่มีค่า แบบนี้ครับ โอเค ข้อนี้เสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้คือตัวอย่างที่เราทำกัน ต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปในตอนต่อไปครับ